สวัสดีครับพบกับผมเหมือนเดิมครับ
ศูนย์สอง
ช่องชมรมตะกร้อบ้านสิงห์สนามวัดครับ พบกับแอดมินรีชาร์ปครับวันนี้ครับ
พี เคสปอร์ตได้แต้มเปลี่ยนส่ง
ฝั่งทางนู้นครับ ก็ ซุปเปอร์แม็กครับผม ซุปเปอร์แม็คโคราช
สาม
คู่กับเชิดซันแบ็กครับ
ศูนย์
พี่เชิดเป็นคนอำเภอสุวรรณภูมินะครับ ฝั่งทางนี้ นะครับตะกร้อชิงเงินรางวัลนะครับบ้านจอก้อวันนี้นะครับผม นำทีมโดยพี่เชิดซันแบ็กนะครับผมเป็นผู้จัดนะวันนี้นะครับซันแบ็กได้ดีครับ
ฝั่งวีออสได้แต้ม สามหนึ่ง
สามต่อหนึ่งครับ ส่งไปพี่เชิดเปิด ซุปเปอร์แม็กยกเข้ามาพี่เชิดซันแบ็กโอ้โห
ฝั่งวีออสได้แต้ม
ซันแบ็กได้ดีครับโอ้โห สูงมากๆครับ
สามสอง
สามต่อสอง ครับ แต่ก็ double ครับแต่ก็คู่ เสิร์ฟ ฟรีมีบล็อกครับ
ต่อได้ดีฝั่งวีออสได้แต้มเปลี่ยนส่ง
คู่นี้มันแน่นอนครับ
เปลี่ยนครับ หมุนตลอดนะครับสลับเสิร์ฟ
เป็นทรงครับ ดูวงเสิร์ฟพิเชษครับ
นักกีฬาพร้อม สาม เท่า
สามเท่าครับ วงเสิร์ฟพิเชษว่าไงครับ พิเชษซันแบ็กโอ้ยตัดมา ยกได้ดี ขึ้นฟาดโอ้
ฝั่งวีออสได้แต้ม
วีออสได้แต้มครับ ติดบล็อกพิเชษครับโอ้บล็อกใหญ่จริงๆครับ สี่ต่อสามนะครับตอนนี้
สี่ สาม
วีออสว่าไง เสิร์ฟโดยซูเปอร์แม็กอู้เปิดได้ดี ยกขึ้น หัก เตะแก้ไขไปติดเกี่ยวพี่เชิด ซูเปอร์แม็กยกเข้ามาพี่เชิดซันแบ็กโอ้โห
ฝั่งวีออสได้แต้ม
ไม่ต้องรับแล้วครับ ไม่ต้องรับแล้วครับลูกนี้ โอ้ ซันแบ็ก
ห้า สาม
สูงมากๆครับพี่เชิดครับกระโดดสูงมากครับ ห้าต่อสามครับ พี่เชิดตัดมา ปิดเกี่ยว ยกขึ้นไป เตะหยอดโอ้โห เตะหยอดได้ดีครับ
พีเคสปอร์ตได้แต้มเปลี่ยนส่ง
ของลงหลังเลยครับลูกนี้ อาจจะกล่องลงมาอีกแต่วันนั้น
สี่
นัด
ห้า
ขยับลงมาอีกมันทอกันไหม ว่าก็จะได้ดัง ขยับกล่องลงมาอีก พี่เชิดเปิด ซูเปอร์แม็กยกเชิดซันแบ็กหยอดติดเกี่ยวเป็นแต้มหรือเปล่าลูกนี้ เตะโอ้โหเตะคล้องได้สวยครับลูกนี้ครับ
ทีเคสปอร์ตได้แต้ม
โอ้ มันแน่นอนครับคู่นี้ครับ
ห้า เท่า
ห้าเท่าครับ ตัดไปพี่เชิดเปิดซูเปอร์แม็กยก เชิดซันแบ็กโอ้โห
ตองวีออสได้แต้ม
ซันแบ็กดีจริงๆครับ วีออสครับ ต๋องวีออสครับฝั่งทางโน้นครับ
ห้า หก
ตัดไปอู้หยอดไปซูเปอร์แม็กเกี่ยว ยกขึ้นเชิดซันแบ็กโอ้โห ไม่ต้องรับนะครับลูกแบบนี้
ตองวีออสได้แต้ม เปลี่ยนทรง
นะครับ
เจ็ด ห้า
แน่นมากๆครับ ซูเปอร์แม็กอู้ แน่นครับยกเข้าไป ฟาดโอ้โห หายครับลูกนี้
ทีเคสปอร์ตได้แต้ม
เอาให้ไกลหูสิเอาลงมาอีกหน่อยบอลโตฟังโตทึ่งนะ
แต่บอกว่าเขายังว่าเป็นเรื่องของแต่ว่าของน้องมันสูง
มันได้ยินเสียงกัน
ลิง
เจ็ด หก
เจ็ดต่อหกครับ โอ้ยตัดมา โยนี่สวยครับยกขึ้นพี่นัท ไม่ใช่พี่นัทพี่นกสวัสดีครับ
ทีเคสปอร์ตได้แต้ม
โอ้
เจ็ด เท่า
เจ็ดเท่าครับ ซูเปอร์แม็ก ตัดมาโอ้ย เตะหยอดโอ้โห
ทีเคสปอร์ตได้แต้ม
ทำได้ดีครับ
เปลี่ยนทรง แปด เจ็ด
แปดต่อเจ็ดครับ ไปซูเปอร์แม็กหนึ่งซูเปอร์แม็กยกสองที่เชิดซันแบ็กโอ
ตะกร้อออก
้ ลูกออกครับลูกนี้
ทีเคสปอร์ตได้แต้ม
นะครับ พี่เชิดเตะไปไหนครับลูกนี้ นะครับโอ้โห เตะแป๊กครับ
เก้า เจ็ด
เสิร์ฟฝังเท้าไปติดเกี่ยวซุปเปอร์แม็กซุปเปอร์แม็กยกเข้ามา พี่เชิดซันแม็กติดเกี่ยวเป็นแต้มหรือเปล่าลูกนี้ลากเข้าไป โอ้โห
ตะกร้อดี ที เค สปอร์ตได้แต้ม
ที เค Sport ครับฝั่งทางนี้ครับ เจอกับ วี ออส ครับฝั่งทางนู้นนะครับผม พี่เชิดซันแม็กคู่กับซูเปอร์แม็กนะครับ
สิบ
ลงแข่งให้ทีมวีออสครับวัน
เจ็ด
เสื้อเขียวนี่เป็น ที เค Sport ใช่ไหม ที เค Sport ครับพี่เชิดซันแม็กโอ้
สองวีออสได้แต้มเปลี่ยนทรง
แตะยอดได้ดีครับ ใช้ลูกเก๋ามาช่วยครับพี่เชิดครับ
แปด สิบ
แปดต่อสิบครับ ฝั่ง วี ออส ยังเป็นฝ่ายตาม ที เค Sport อูตัดมา ได้ดี โอ้ยโอ้ติดเกี่ยวครับ
สองวีออสได้แต้ม
โอ้ติดบล็อกครับเมื่อกี้ ตามขึ้นมาแล้วครับตอนนี้ เก้าต่อสิบแล้วครับ
ทีม ทีเคสปอร์ตขอเวลานอกครับ
ฝั่งวีออสครับ อือหือต้องพักแล้วครับตอนนี้
ฝั่งวีออสได้แต้ม
ดูสิครับ ดูวงเตะพี่เชิดสิครับโอ้โห ใครจะไปบล็อกถึงแล้วครับแบบนี้นะครับ สวัสดีสามคนชมครับสวัสดีครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ
สิบเอ็ด เท่า
แอดมินเพิ่งเข้ามาถึงนะครับวันนี้นะครับมาช้านิดหน่อยครับทำงานประจำนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ ที เค Sport เสิร์ฟไปซูเปอร์แม็กยก เชิดสันไปโอ้ติดเกี่ยวเป็นแต้มหรือเปล่ายกเข้าไป ตัดเองโอ้โหสุดยอดจริงๆครับ
ที เค สปอร์ตได้แต้ม
อยู่ในนาม ที เค Sport นะครับผม นะครับ ถ้าใครรู้ชื่อรายชื่อนักกีฬาช่วย อ่า แจ้งชื่อเลยครับผมฝั่ง ที เค Sport เสื้อเขียวครับ ในนาม
สิบสอง
ของ วีออส
สิบเอ็ด
เสื้อแดงครับซูเปอร์แม็กกับพี่เชิดซันแบ็กนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ วันนี้บ้านหัวโทนมีไหมครับ
สิบสอง สิบเอ็ด
บ้านหัวโทนน่าจะไม่ ไม่มีนะครับวันนี้นะครับที่บ้านเจ้าก้อครับตอนนี้นะครับผมโอ้โห
สองวีออสได้แต้มเปลี่ยนส่ง
แบ็กสูงจริงๆครับพี่เชิดครับ บล็อกไม่ถึงแล้วกันนะครับลูกแบบนี้ สวัสดีครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ หัวโทนคงไม่มีคนนะครับวันนี้นะครับผม อยู่ที่บ้านเจ้าก้อครับวันนี้ครับตะกร้อชิงเงินรางวัลสองหมื่นบาทนะครับ ใครจะรับเงินรางวัลไปนะครับ
สิบสอง เท่า
สิบสองเท่าครับซุปเปอร์แม็กว่าไง นะครับ ซุปเปอร์แม็ก โอ้โห ไม่ข้ามครับ
ทีเคสปอร์ตได้แต้ม
ที เค Sport ครับ ได้แต้มครับตอนนี้ครับ
สิบสอง สิบสาม
สวัสดีแปดคนชมครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ พี่เชิดซันแบ็กว่าไง ตัดมาโอ้โหแน่นครับยกเข้าไปทีเคสปอร์ตโอ้ย ยกต่ำไปนิดครับ
ตองวีออสได้แต้ม
ยกต่ำไปนิดนึงนะครับผม ทำให้ตัวเตะเตะยากแล้วครับผม โอ้ มันจริงๆครับคู่นี้ครับ วันนี้เกมใหญ่แน่นอนครับ
นักกีฬาพร้อม
มีแต่แถวหน้านะครับระดับแถวหน้านะครับ
สิบสาม เท่า
สิบ สองเท่าครับตอนนี้ซุปเปอร์แม็กตัดมาอู้แน่นครับยกขึ้นไป ตัวเตะทีเคสปอร์ตโอ้โห
ทีเคสปอร์ตได้แต้มเทส่ง
ท้องลงหลังเชิดซันแบ็กเลยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ฝากให้ท่านผู้ชมทุกคนที่ ไม่รู้ข่าวนะครับผม ไปดูเกมมันๆเกมใหญ่ๆอย่างนี้ครับผม จัดโดย
นักกีฬาแต้มเดียวเกม
นะครับผม ต้องขอขอบคุณนะครับผม ผู้สนับสนุนอย่างเสี่ยเอ็กร้อยเอ็ดนะครับผมแล้วก็ สนับสนุนโดย
นักกีฬาแต้มเดียวเกม สิบสี่ สิบสาม
พี่สมหมายนะครับผม อย่างนายอำเภอ นายยกอำนาจนะครับ พี่เอทอร์นาโดนะครับผมพี่เดียวไก่ชน
ตะกร้อออก ตองวีออสได้แต้ม
นะครับผม และก็มิกหมูกระทะนะครับผม วันนี้นะครับผมอย่างที่ สะดุด
สิบสี่เท่าทีมคู่ไม่เกินสิบเจ็ดแต้ม
แต่ไม่สะดุดนะ
นักกีฬาพร้อม
ขึ้นไม่ค่อยมาครับขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะครับผมขอขอเช็คนะครับผม
สิบสี่ เท่า
สวัสดีสิบเอ็ดคนชมครับสวัสดีครับ คนกำลังเข้ามาแต่ภาพมันสะดุดโอ้โหเตะนะครับผม
ตองวีออสได้แต้มเปลี่ยนส่ง
ชัดเจนครับ คนออกไปแล้ว ลดลงเรื่อยๆแล้ว ครับผม
นักกีฬาแต้มเดียวเกม
แต้มเดียวเกมครับ
สิบห้า สิบสี่
เราจะไลฟ์สดกันอีกทีนะครับผมเน็ตมันมีปัญหานะครับกระตุกนะครับ ตู้กระทืบโอ้โห
ทีเคสปอร์ตได้แต้มเปลี่ยนส่ง
เป็นส่งครับ ที เค Sport ได้แต้มครับ
สิบห้าเท่า
สิบห้าเท่าครับ ว่าไงครับ เสิร์ฟไปพี่เชิดเปิด ซุปเปอร์แม็กยก พี่เชิดซันแบ็กโอ้โห
ตองวีออสได้แต้มเปลี่ยนส่ง
ต้องวีออสได้แต้มนะครับผม โอ้ย พี่เชิดซันแบ็กนะครับผมบล็อกไม่ถึงจริงๆนะครับผม เตะได้สูงนะครับ
นักกีฬาแต้มเดียวเกม
แต้มเดียวเกมครับ
สิบหก สิบห้า
เกมนะครับซูเปอร์แม็ก หลังเท้ามาโอ้ยแน่นครับยก ลูกนี้โอ้โห เตะดีจริงๆครับ
ทีเคสปอร์ตได้แต้มเปลี่ยนส่ง
ที เค Sport เตะดีครับ โอ้โห คู่นี้ไม่ยอมกันจริงๆครับ ปัดกันแรกปัดกันรับนะครับ คู่นี้นะครับ
นักกีฬาแต้มเดียวเกม
แต้มเดียวเกมครับ
สิบหก เท่า
สิบหกเท่านะครับ ตัดยอดไปพี่เชิดซันแบ็กหนึ่ง ซุปเปอร์แม็กยก เชิดซันแบ็กโอ้โห
ตะกร้อดี
เต็มแล้วครับ
เกม
โอ
นักกีฬาเส้นหลังเปลี่ยนแดนและพักสองนาที
้ สองวีออสนะครับผมนำทีมโดยซุปเปอร์แม็กพี่เชิดซันแบ็กนะครับก็ชนะไปด้วยสกอร์สิบเจ็ดต่อสิบหกนะครับชนะอ่า อะไรนะไทยทีเคสปอร์ตเนาะ โอ้โหสุดยอดจริงๆครับคู่นี้นะครับ
ศูนย์
ขออนุญาตมากๆนะครับภาพมันกระตุกนะครับอาจจะนะครับ
ศูนย์
ไลฟ์สดไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวแก้ปัญหานิดนึงครับ อ่า ครับผมก็
ตองวีออสได้แต้ม
อย่างเจ้าเกมนะครับก็แท็กเข้ามาแล้วนะครับผมมีอีกหนึ่งช่องนะครับผม แอดมินเจมนะครับ
ศูนย์หนึ่ง
ศูนย์ต่อหนึ่ง ที เค Sport เสิร์ฟมาอุ้ยดับยากพี่เชิดแต่โอ
ตอง้วีออสได้แต้ม
แต่เตซันแม็กแก้ไขไปครับ สวัสดีเก้าคนชมครับสวัสดีครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ภาพเป็นยังไงครับช่วยแจ้งเข้ามาหน่อยนะครับผมจะได้ปรับปรุงนะครับ กระตุกบ่
ศูนย์สอง
เสิร์ฟมาโอ้โหเป็นแต้มครับ
ตองวีออสได้แต้มเปลี่ยนส่ง
แต้มซุปเปอร์แม็กและพี่เชิดซันแบ็กนะครับตอนโอ้โห นำไปแล้วครับสามต่อศูนย์นะครับตอนนี้นะครับ
สามศูนย์
สามต่อศูนย์ซุปเปอร์แม็กโอ้โหเสิร์ฟไปครับสวัสดีแปดคนชมครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
ทีเคสปอร์ตได้แต้ม
ที เค Sport ได้แต้มครับ ภาพมันกระตุกเลยครับเมื่อกี้นะครับผมท่านผู้ชมเลยออกไปหมดเลย
สาม หนึ่ง
<laughs> ครับผมครับแก้ไขอยู่นะครับ เชิดตัดไป ที เค ไอเคสปอร์ตโอ้ติดเกี่ยว ติดบล็อกครับแต่บล็อกออกไปครับ
ทีเคสปอร์ตได้แต้ม
โอ้โหเตะแรงครับลูกนี้
สามสอง
สามต่อสองซูเปอร์แม็กว่าไง ซูเปอร์แม็ก เสิร์ฟหลังเท้าไปอุ้ยแน่นครับ ยกขึ้น โอ้โหเตะดีครับเตะยัดบล็อกเลยครับ
ทีเคสปอร์ตได้แต้มเปส่ง
ที เค Sport ได้แต้มนะครับตอนนี้นะครับ เขาใส่เน็ตนี่อย่างว่าพี่แห้ง
สามเท่า
ที่ไรสดบ่ได้
เดี๋ยวอีพ่อก็สิแจ้ง
ตัดมาซุปแม็กหนึ่งซุปเปอร์แม็กโยกเข้าไปเชิดซันแบ็กโอ้โห
สองวีออสได้แต้ม
เตะหนักจริงๆครับ ต่อวีออนเลยครับฟังทางนี้ครับฟังทางโน้น
สามสี่
ที เค Sport ครับ สามต่อสี่ครับ ที เค Sport เสิร์ฟมาโอ้โหไม่ข้ามครับ
สองวีออสได้แต้ม สามห้า
สามต่อห้าครับว่าไงครับ อย่าง ถ้าใครนะครับผมดูไม่ชัดเจนก็ไปดูเพจตะกร้อนะครับ ตะกร้อบ้านอีสานบ้านเฮานะครับผม นะครับ
ทีเคสปอร์ตได้แต้มเปลี่ยนส่ง
ช่องนั้นก็มีไลฟ์สดนะครับ
ห้า สี่
ห้าต่อสี่นะครับ ตัดไปโอ้โห ที เค Sport ขึ้นมา ฟาดโอ้โห
สองวีออสได้แต้ม
เต็มบล็อกซุปเปอร์แม็กแล้วครับอือหือ เต็มบล็อก เต็มบล็อกอาญะนะครับเนาะบ้านเฮา
หก สี่ ลูกเสีย ผู้เล่นสองวีออสโอเวอร์เน็ต ทีเคสปอร์ตได้แต้ม หก ห้า
หกต่อห้านะครับ ตัดไป ยกขึ้น ที เค Sport โอ้โหเตะของหลังซุปเปอร์แม็กครับ
ทีเคสปอร์ตได้แต้ม
เตะเบาๆแล้วครับ เตะดีจริงๆครับ
นักกีฬาพร้อม หกเท่า
หกเท่าครับเซตนี้ว่าไง ที เค Sport จะตามตีเสมอได้ไหม ซุปเปอร์แม็กยกไปไหนครับลูกนี้ เชื่อซันแม็กแก้ไขไปเป็นแต้มหรือเปล่า ยกขึ้น กระทืบโอ้
สองวีออสได้แต้ม
ทำเสียเองครับ โอ้โห สวัสดีสองคนชมครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ นะครับผม ดูไลฟ์สดไลฟ์สดใหม่ครับแก้ไขมาแล้วนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม
นักกีฬาพร้อมแต้ม หก เจ็ด
หกต่อเจ็ดครับ ที เค Sport ว่าไง เสิร์ฟมาโอ้โห
ตองวีออสได้แต้ม
เป็นประโยชน์การไลฟ์สดวะ การพาประตูประยุทธ์เลย ก็ต้องไล่ต่อ
หก แปด
หกต่อแปด ตัดมาโอ้ ซุปเปอร์แม็กปิ้นครับ
ทีเคสปอร์ตได้แต้มเปลี่ยนส่ง
อืม ไม่น่าเชื่อครับ
แปด เจ็ด
ซุปเปอร์แม็กว่าไง เสิร์ฟหลังเท้าไปโอ้ยลูกออกครับลูกนี้ครับ
แต่ก็ออก ทีเคสปอร์ตได้แต้ม
ที เค Sport ได้แต้มแล้วครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ
แปด เท่า
แปดเท่าครับ ที เค ซันแบ็ก เปิดไป ที เค Sport ยกเข้ามาเอ๊ะโอ้ ไม่ต้องรับแล้วครับตรงนี้
ทีเคสปอร์ตได้แต้ม
ดีจริงๆครับ สะดุด เมืองยากโอ้ย ถ้าดูยากยากเนาะปิดไลฟ์สดดีกว่าไม่ต้องไลฟ์ เราถ่ายวีดีโออย่างเดียว
แปด เก้า
ตัวเดียว ครับ การไลฟ์สดแค่นี้ครับฝากไปทางเพจ นะครับ ดูดูย้อนหลังทางคลิปนะครับ
ทีเคสปอร์ตได้แต้ม
ทางช่องชมรมตะกร้อบ้านสีสนามวัดนะครับนะครับช่อง
เปลี่ยนส่ง
YouTube นั่นแหละครับนะครับ ตอนนี้ไปถ้าอยากดูไลฟ์สดก็ไปดูที่เพจ ชมรม ตะกร้อบ้านบ้านอีสานบ้านเฮานะครับจะดู
นักกีฬาพร้อม สิบ
ไม่สะดุดนะครับ
แปด
ตัดมาโอ้โหพี่เชิดโอ้ นะครับท่านนะ
ทีเคสปอร์ตได้แต้ม
กินเลย ต้องเสียลง ไปพัก
สิบเอ็ด แปด
สิบเอ็ดต่อแปดนะครับ ตัดมาโอ้โหพี่เชิดซันแบ็ก เปิดสุดแบงยกสวย เตะโอ้โห
ตองวีออสได้แต้ม
ไม่เหลือแล้วครับลูกนี้ครับ เตะดีจริงๆนะครับ ต้องไปถามแอดมินเกมนะครับตอนนี้นะครับสายเน็ตอะไรครับแรงมากครับ
สิบเอ็ด เก้า
<laughs> เจเชมาปึ๊บ ซุปเปอร์แม็กยก พี่เชิดซันแบ็กโอ้ ติดบล็อกครับ
ทีเคสปอร์ตได้แต้ม
ขึ้นบล็อกไม่ได้แล้ว
เปลี่ยนส่ง
ตอนนี้เอาแผ่นหลังบล็อกเอาเลยครับตอนนี้ครับ ที เค Sport ครับ สุดยอดจริงๆครับ
เก้า สิบสอง ที เค สปอร์ตได้แต้ม
ที เค Sport ได้แต้มครับ นะครับ
เก้า สิบสาม
เก้าสิบสามครับ ตัดไป ยกขึ้นมา ฟาดติดโอ้
ตองวีออสได้แต้ม
บล็อกใหญ่ครับพี่เชิดครับโอ้โห ติดบล็อกพี่เชิดแล้วครับ ยอดจริงๆครับ
สิบ สิบสาม
สิบต่อสิบสามครับ มาดูวงเสิร์ฟพี่เชิดซันแบ็กของเรา ตัดไป ยกขึ้นมา โอ้ ออดโถ
ตองวีออสได้แต้มเปลี่ยนส่ง
ออดไอเชิดไหม พื้นขึ้นแดนครับแก
นักกีฬาทีม ทีเคสปอร์ตขอเวลานอก
สุดยอดครับโอ้โห พี่เชิด สวัสดีครับ แก้ไขสถานการณ์แล้วตอนนี้พี่ <laughs> โอ้โห พี่เชิดถึงกับเหนื่อยแล้วตอนนี้ นะครับต้องพักก่อนครับพักเบรกครับตอนนี้
นักกีฬาพร้อม สิบสาม สิบเอ็ด
ที เค Sport จะเป็นฝ่ายส่งนะครับ เสิร์ฟมาพี่เชิดซันแบ็กเปิดซุปเปอร์แม็กยก ซันแบ็กโอ้โห
ตองวีออสได้แต้ม
ซันแบ็กสูงครับ ฉลับบล็อกออกแล้วครับ เตะสูงจริงครับพี่เชิดครับ มาแล้วครับ แต้มของ ตองวีออสครับ
สิบสาม สิบสอง
สิบสาม สิบสองครับแต้มยังไม่ห่างครับ ที เค Sport เสิร์ฟมาพี่เชิดเปิดซุปเปอร์แม็กยก พี่เชิดซันแบ็กโอ้โห
ตองวีออสได้แต้ม
เตะลูกนี้มุดลงเลยครับโอ้ยฝังจริงๆครับพี่เชิด กระโดดขึ้นสูงครับโอ้โห โดดสูงจริงๆครับพี่เชิดครับ
สิบสามเท่า
สิบสามเท่าแล้วครับตอนนี้ครับ ฝั่ง ที เค Sport จะได้ส่งครับ เสิร์ฟมาซุปเปอร์แม็กโอ้ ยกเข้าไปเชิดซันแบ็ก โอ้โหโอ้ยเตะ
ตองวีออสได้แต้มเปลี่ยนส่ง
นะครับ เตะคอมบล็อกเลยครับสุดยอดจริงๆครับ นะครับ โห สุดยอดมากครับ คู่นี้นะครับ
นักกีฬาแต้มเดียวเกม
แต้มเดียวเกมครับซูเปอร์แม็กจะให้คำตอบ
สิบสี่ สิบสาม
สิบสี่ต่อสิบสาม ซุปเปอร์แม็กโอ้ยสายสุดอ๋อแล้วครับลูกเสิร์ฟซุปเปอร์แม็กครับ
ตองวีออสได้แต้มเกม
ถึงกับเกมนะครับลูกนี้นะครับผม
ผลการแข่งขันคู่ระหว่างตองวีออสพบทีเคสปอร์ตผลปรากฏว่าตองวีออสเอาชนะไปได้ด้วยสกอร์สองต่อศูนย์เซต
ครับ โอเคครับเสี่ยแบมครับ นะครับวันนี้นะครับผมซูเปอร์แม็ก
นักกีฬาเชิญ ครับ
และพี่เชิดในนามตองวีออสนะครับผมส่งเข้าประกวดนะครับผมคณะ ที เค Sport ไปด้วยสกอร์ นะครับ สิบห้า ต่อ สิบสองแต้ม